สวัสดีครับ อยู่กับผมโอ๊ก OBG Channel นะครับ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะ ไม่ได้ทำคลิปเลย วันนี้เราจะกลับมาในเกม FIFA Online สี่ อ่า นี่วันนี้เราจะมาตีบวกกัน อันนี้เป็น ไอ ดี ไก่ของผมนะ วันนี้เราจะมาตีบวก อืม นี่ดู บวกเจ็ด ขึ้นบวกแปด นานี่ อ่า เดี๋ยวเราต้องมีพิธีรีตองก่อน หลอก จี เอ็ม สูตรหลอก จี เอ็ม เอาไปใช้ได้ อืม นี่เอาตัวนี้หลอก นี่เลย จัดไป แตก นาน เป็นไปตามคาดครับ นี่ แล้วเราก็ตั้งบวกเจ็ด แบบตึ๊ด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  ไม่ตี ออก ออก หลอก จี เอ็ม แล้วมาเข้าอันนี้ อืม เลือกบวกเจ็ด ตึ๊ด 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 มา เฮ้ย หลังจากไม่ได้ทำมานาน เรามาประเดิม บวกแปด เก้าพันล้าน ติดไหม ไปดู กดไปแล้ว ยังไง นานี่ โอ้ยเหี้ย นานี่ครับ แม่ อัพตั้งนาน นะ โอเคครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะ เดี๋ยวเราจะมาบวกแปดตัวต่อไป